เกษตรค่ายออนทัวร์ สวัสดีค่ะ เกษตรค่ายออนทัวร์จะพาไปชมสินค้าดี และการเกษตรที่เด่นของถิ่นวีรชนอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี ตามไปดูพร้อมกันค่ะ
เกษตรค่ายออนทัวร์ อี พี นี้เราจะพาทุกคนไปชมสวนเกษตรกรคนเก่งของอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี นั่นก็คือพี่คฑาแห่งสวนมะพร้าวน้ำหอมตำบลโพทะเล ว่าแต่จะหอมหวานเป็นที่ถูกอกถูกใจแค่ไหน
และพัฒนา
น้องๆเกษตรค่าย อาสาพาทุกคนไปพิสูจน์กันนะคะ
กัลยาเกษตรกร ช่วยเหลือครอบครัวองค์กร
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่สวนคฑามะพร้าวน้ำหอมครับ อำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรทุกท่านครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการรดน้ำของพวกเรานะครับ ไปเดี๋ยวพาไปแนะนำสวน ทำไมผมถึงเลือกทำเกษตร ปัจจุบันผมประกอบอาชีพค้าขาย ผมได้ ค้าขายมะพร้าวน้ำหอม ได้ไปเอาที่บ้านแพ้วมา ก็เลยได้ไป หาความรู้จากบ้านแพ้วมา เลย เลือก เข้าหันอาชีพเกษตร
พี่คฑาเล่าว่าตอนแรกก็เป็นแค่พ่อค้าคนกลาง รับซื้อมะพร้าวน้ำหอมมาจำหน่ายเพียงอย่างเดียว แต่ในบางช่วงเวลาประสบกับปัญหาราคาผลผลิตสูง โดยราคาจำหน่ายจากสวนเพิ่มขึ้นเป็นลูกละ สามสิบห้า บาท เมื่อบวกค่าใช้จ่ายต่างๆ และค่าขนส่ง ทำให้ต้องนำมาจำหน่ายในราคาลูกละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท ซึ่งส่งผลต่อการตลาดโดยตรง พี่คฑาจึงมีความคิดว่า หากเราเป็นผู้ผลิตเอง ไม่ว่าสถานการณ์ผลผลิตจะเป็นอย่างไร เราก็สามารถกำหนดราคาสินค้าได้เอง นอกจากนี้ พี่คฑายังบอกอีกว่า มะพร้าวน้ำหอมจะมีคุณภาพดี อยู่ที่พันธุ์ การปลูก และการบำรุงรักษา ที่สำคัญ น้ำต้องเพียงพอ
ยกล่อง หลังล่องเจ็ดเมตร ล่องน้ำกว้างเมตรห้าสิบลึกเมตรยี่สิบ ระยะห่างของมะพร้าวที่ดีที่สุด หกคูณหก รากนี่เราก็รากเก่าเราไม่เอาเลย เราจะตัดทิ้ง เราจะเอารากใหม่ การปลูก มีหลายวิธี บางคนปลูกนอน บางคนปลูกตั้ง ตามถนัด แต่ผมเลือกปลูกตั้ง ข้อดีต่างกันก็คือเลือกที่ปลูกตั้งนี่คือต้น ต้น ต้นจะจะโตไวหน่อย ก็ไม่มีอะไรมากครับกลบดิน
พื้นที่ตรงนี้เดิมมีสวนมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วเพียงจำนวน สอง ไร่ พื้นที่ที่เหลืออีก สิบ ไร่เป็นนา ปัจจุบันพี่คฑาได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่นาเป็นสวนมะพร้าวน้ำหอม โดยปลูกมะพร้าวน้ำหอมเพิ่มอีกจำนวน หกร้อย ต้น ซึ่งอายุได้ประมาณ สิบสาม เดือนแล้วค่ะ ในขณะที่รอผลผลิต พี่คฑาได้ปลูกพืชอายุสั้นเพื่อจำหน่ายสร้างรายได้
แต่พี่เลือกเป็นแตงโม เพราะว่าแตงโมเป็นพืชที่อายุสั้น
ค่ะ
สามารถเก็บเกี่ยวได้
ส่วนในเรื่องของรสชาติ พวกเราชาวเกษตรค่าย ขอยืนยันเลยค่ะว่าทั้งหวานทั้งหอม เนื้อดีมากๆเลยค่ะ แบบนี้ไม่เสียชื่อ เจ๊ยุ้ยมะพร้าวซิ่งสิงห์บุรีแน่นอนค่ะ
ช่องทางการติดต่อไว้ด้วยครับ
ร้านมะพร้าวเจยุ้ย ตลาดสิงห์บุรีค่ะ ข้างคลองถม อ่า เบอร์โทรติดเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง เก้า สอง สี่ เฟซบุ๊กก็แอดเจยุ้ยมะพร้าวซิ่งได้เลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร คอยอัปเดตให้ชาวเกษตรกร ให้มั่นคงมีชีวิตไม่สั่นคลอน รายได้แน่นอนทำตัวเอง